สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ มาอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ มาตำเมนูพิเศษค่ะ ตำน้ำพริกค่ะ ทำน้ำพริกพี่น้องทำน้ำจุบค่ะ ทำน้ำจุบแบบตายๆนะคะ ทำแบบข้องตายๆค่ะ นะคะนี่ในครกก็คือ นี่คือขาบีปรีนะคะ แล้วค่ะ นี่คือวอร์มค่ะ นี่วอร์มนะคะเซวอร์มเล็กหน่อยค่ะ ตามจุบแบบตายๆนะคะ แล้วก็ที่ไม่เนี่ยละเอียดนะคะทำแบบนี้ค่ะ ที่มาละเอียดนะคะ ทิมค่ะ ทิมนะคะ ร้อยลาวค่ะพี่น้องว่าร้อยลาวนะคะวันนี้น้ำจุบค่ะ ทิมร้อยค่ะน้ำจุบลูกอึกนะคะอายอายค่ะ ค่ะน้ำจุบลูกอึกนะคะ ปัสซ่าตายน้ำจุบอึกค่ะ ปีดารักที่เบงนะคะ วันนี้แม่เห็นตัวค่ะเห็นแต่กรอกปอ <laughs> นะคะเห็นแต่กรอกวันนี้นะคะ รู้สึกว่าจะน่าจะเป็ดตะกี้พี่น้อง น้ำไหลเลยแล้วกา
ส่วนสำคัญมันมีอะไรจะบอก
กา
ส่วนสำคัญ
ส่วนสำคัญนะคะเนี่ยค่ะบีปรีนะคะ บีปรีสดค่ะแล้วก็ใส่วอร์มนะคะ
ส่วนสำคัญติดเส้น
วอร์มเล็กหน่อยค่ะ
ลูก
ค่ะ
กล้อง
แล้วต่อไป นี่คือกล้องดีกล้องดีกล้องดีของ
กล้องดีค่ะกล้องดีค่ะ
ปากตายนะคะ นี่ค่ะ
ตามได้ไหม
นี่ ตามได้ไหมคะนี่คืออย่าขวา ลูกอึกค่ะลูกอึกค่ะ ภาษากลางไม่รู้เรียกอะไรแต่ภาษาใต้ก็เรียกว่าลูกอึกกา ค่ะ ไม่ต้องลิดนะคะพูดแล้วกะล้างแล้วกะซอยไปเลยค่ะซอยแค่แบบนี้นะคะ ซอยแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะซอยละเอียดค่ะ
ลูกฟานค่ะลูกฟาน
ลูกฟานค่ะลูกสาวเป็ดนะคะ นี่ค่ะ ทำไรไรพี่น้อง ว่าร้อยนี้ <laughs> นี่ค่ะ อ้ายเซฟอีหลีเซฟบอเซฟบอ นี่ค่ะ
น้ำจุบลูก แกงส้มแกงส้มเล็ดแล้วแต่ไม่ทำคลิปวันนี้ก็เลยทำคลิปน้ำจุบลูก
ค่ะ
ปีก็ทำคลิปน้ำจุบลูกก็พ่อ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวตะกอยใต้นะคะแกงส้มอยู่ในคนนู้นค่ะนี่ค่ะคว้านมันนี่ค่ะคว้านละเอียดนะคะ ใส่เม็ดเลย ใส่ตึงลูกค่ะ ค่ะ นี่ค่ะซอยแบบนี้นะคะไม่ต้องซอยละเอียดแรงมันกินไม่ดีค่ะ โอเค
นั่นนี่เฟซบอกกันไว้
ค่ะ อย่างหลงเลยค่ะ
นู่นนู่นนู่น
ไหน นะคะตำไอไอค่ะ ตำแบบไอไอค่ะแบบ น้ำจุบปากเราไหม น้ำจุบปากเราไหม นะคะ
อย่าลืมกดไลค์นะคะเป็นกดไลค์กัน
อย่าลืมกดไลค์กดลิงก์กดแชร์นะคะ
กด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 ที่ดูพิดาได้นะค
เอ็นดูค่ะกัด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 ค่ะ
กินดูเดือดกับตาปูนะคะ
ค่ะแล้วก็ จิ้มเลยค่ะ เหนียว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 แต่พี่น้องมาโรย โรยค่ะ จิ้มนะคะไอ้ก้าวกันค่ะ ว้าย
<laughs> ข้าวตายแล้วค่ะ
เจ้าก้าวเคยไปค่ะ
ข้าวเกยแล้วค่ะ <laughs> เจอน้ำซุปข้าวเกยแล้ว
ดีใจค่ะ จำความเคยแล้วค่ะ โอเคไหมคะเห็นไหม โอเคค่ะ ราคานี้นะคะ
คุณร้านมากค่ะ
นี่ค่ะ
ไปพื้นค่ะ
นี่ค่ะในคันนี้เคยยังวะ เคยนะคะ
เคย
เคยสร้างมาจากหนอกค่ะหนอกไรคะ <laughs> หนอกบานค่ะ
คือ
เคยชลบุรีค่ะคุณน้องโอมาปูเป้โอมาค่ะใส่เคยนะคะ
จอนนะ
จอนที่ น้ำจุกค่ะมา หยิบจอนนะคะ รู้สึกว่าโอ้ย นะคะ นี่ค่ะน้ำจุบนะ
ชุบไป คุณลาดมาบ้านค่ะ
แล้วก็ทิมเลยค่ะไอ้กล่าวกันไม่ต้องเอาซึ่งเคยเองซึ่งเคยไม่ได้ค่ะแต่มันมิ้นมันมิ้นค่ะ มิ้นเคยค่ะเคยมิ้นค่ะ
อืม
มิ้นเคยเคยมิ้นนะคะ นะคะนะคะนะคะไอ้ร้อยพี่น้องเอ้ยน้ำจุบหลวงคนนี้เลย ไอ้แซ่บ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 ไปถึงสวงค่ะแซ่บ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 ไปถึงสวงทำไตทำเล่าให้ห่วงทำไตทำเล่าให้ห่วง ตำลูกน้ำจุบลูกอึกเราให้ห่วงเลย ค่ะอย่าถึงเคยเลยนะคะ
ตึงเคยไม่ร้อยตึงเคยกินไม่ได้
ค่ะหยิบไปว่าที่ค่ะผงชูรสค่ะใส่ผงชูรสเล็กน้อยนะคะ โอ้ยเดี๋ยวมาตุ้งลึกค่ะไปได้
นิดนึง
นิดนึง ไม่ต้องมากนะจ๊ะ ปลาไม่ต้องไส้ค่ะกินไม่ดี
มา ก่อนไม่ต้องเล่นน้ำ
ไม่ต้องไอ้นะปลาไม่ต้องไส้พี่น้องเออ กินแล้วไม่ดีค่ะปลาค่ะเนี่ยน้ำจุบค่ะ แล้วก็
ลูกมาก
มันน้ำจุบค่ะใส่ข้าวหนานิดนึง
นิดนึงค่ะ
ไอ้อม อ้อยอมพี่น้องเอออันพี่น้องน้ำลายแรกมั้งแล้วนะคะตอนนี้กำลังเล่อยู่ค่ะ น้ำลายเล่นะคะน้ำจุบค่ะ ถ้าใครอยากทานกะ มานะคะเป็นไม้อุ้ย แซ่บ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  รู้ร้อยไหมนะคะลองชิมเล็กก่อนเป็ดปลาโค้งขวาเดี๋ยว ร้อยพี่น้องเออร้อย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  ร้อยกันเนาะชิมเล็กก่อนนะ ตึงต่อไม้ น้องเนี่ยปอกแป๊วปักน้องมาได้อีกที อะไรมั่ง
อันนี้ก็หนอก
นี่ใจไหม อายไม่ออกค่ะ
นี่นะคะสวัสดีค่ะคุณธีรรัตน์ค่ะ
จิ้มมัน สวัสดีค่ะ น้ำจุบนะคะน้ำจุบค่ะจิ้มเล็กก่อนนะคะ อ้าย มันร้อยค่ะ ไม่จ่ายเกรงโยนะคะร้อยจริงๆเลย ไม่เจียวมาจิ้มได้เลยค่ะ มาจิ้มเลยตะกามาจิ้มเลยค่ะว้าว ร้อยค่ะพี่น้องเออ ร้อยค่ะ เอาตัวมาตีดิ หลกตัวมาหน่อยดิ เอาลูกตัวมาหน่อยค่ะ มีผู้ช่วยนะคะล้านค่ะ ล้านเศร้ามาตรงเศร้า มาตึ้งตำรวจจุบพอดีค่ะ ร้อยค่ะร้อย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  ร้อยพี่น้องเออเซ็ต เดี๋ยวนะคะตักใส่จานก่อน มาโอดีมา นี่ค่ะ ตัวนะคะจะตักก่อนนะคะเต็มจานค่ะ ตำมาเรียบร้อยนะจ๊ะ ร้อยพี่น้องเออมาร้อยกลั้นนู้ ใจร้อยโอ้ คุณผิดไม่แลตะก้าว่าร้อยค่ะ เห็นไหมคะ น้ำซุปค่ะ ล้างครกนิดนึง แล้วก็กวนกวนกวนค่ะ กวนนะคะ ไหลคล้องค่ะ มันไหลคล้องเลยอีกค่ะแล้วก็เทใส่หลบด้วยนะคะตักว่าโบล <laughs> ตักกับช้อนดีกว่ามันดูดีให้ มันดูดีให้ได้ไหม อู้น้ำลายยอมไหลเลยกันนะคะ เห็นไหมจกกดเลยกดแจ้กดดิ้งกันนะคะเห็นไหมร้อยไหมว่าผมเป็นพี่น้องเออว่าร้อยนี่น้ำจุบลูกอึกค่ะ เห็นไหมแล้วนะคะจิ้มหน่อยค่ะ โอ้ย สุดยอด สุดยอดค่ะว่าสุดยอดร้อยค่ะโอเค น้ำจุบลูกอึกค่ะของตีดาระกับปูเป้ น้ำจุบลูกอึกค่ะ อร่อยนะจ๊ะบ๊ายบาย